ท่านพูดถึงข้อสรุปในการรับฟังปัญหาของชาวบ้านในวันนี้ค่ะ
ครับ วันนี้ทาง กรมชลประทานที่ปรึกษาและก็ทาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราได้มีการศึกษาเรื่องกระบวนการรับรู้การมีส่วนร่วม ในเรื่องของทรัพยากรน้ำนะครับ ตรงนี้เพื่อจะได้รับฟังเสนอแนะปัญหาที่เกิดขึ้นใน หมู่บ้าน ในอำเภอและโดยเฉพาะที่อำเภอฮอดจริงๆเราศึกษาทั้ง3จังหวัดด้วยกันนะครับที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนที่ตากแล้วก็อำเภอลี้ของลำพูนนะครับ สำหรับที่มาในที่นาคอเรือนะครับอำเภอฮอดวันนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยเราก็ได้ข้อสรุปว่า พี่น้องรอโครงการมา35 ปีแล้วนะครับนั่นคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ป่าไผ่หรือแม่ป่าไผ่อันเนื่องมาจากพระดำรินะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ทูลเกล้าไป กว่าจะผ่านกระบวนการต่างๆนะครับก็ วันนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ
แล้วพูดถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในวันนี้อะค่ะเราได้ลงมารับทราบปัญหาอย่างเงี้ยในฐานะกรมชลเรามีแนวทางในเรื่องของการดำเนินงานต่อไปยังไงขับเคลื่อนยังไงต่อไปอะคะ
ครับ กรมชลประทานเราก็มีแผนงานที่ชัดเจนนะครับแต่เราต้องมา กระบวนการมีส่วนร่วมรับฟังข้อเห็นจากพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ สิ่งที่ได้รับฟังเราจะแยกเป็นแต่ละปัญหาแต่ละประเด็นได้โดยสังเกตตรงนี้นะครับ อันดับแรกก็คือโครงการเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับที่เราจะต้องเข้ามาซ่อมแซมปรับปรุงนะครับ ที่ของฮอดเนี่ยก็จะมีฝายอยู่ 2-3 ตัวนะครับที่จะต้องมาซ่อมแซมปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็ใช้เป็นระบบ การชลประทานที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับ 40-50 อ่างที่นี่นะฮะที่ตื้นเขินใช้งานมานานแล้วนะครับชาวบ้านก็ทำเองบ้างท้องถิ่นช่วยกันบ้าง ตรงนี้เราก็จะต้องไปขุดลอก นะครับเพื่อให้มีความลึก มากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามาดูในเรื่องของถนนหนทางด้วยประกอบกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องเนี่ยใช้สัญจรไปมาขนส่งการผลิตเนี่ย หลายสิบปีแล้วนะครับเป็นถนน อาจจะเป็นลูกรังบ้างเป็นลาดยางบ้างอะไรต่างๆนี้นะครับตรงนี้เราก็อยู่ในกระบวนการที่เราจะเข้ามาช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือน้ำใหญ่ นะครับน้ำเพื่อสวนลำไย นะครับสวนลิ้นจี่นะครับซึ่งมีอยู่มากมายนะครับ ตรงนี้ถ้าดูผลผลิตแล้วเนี่ยกระท่อนกระแท่นนะฮะลูกอาจจะเล็กๆบางปีก็ไม่มีน้ำนะครับ ก็ราคาก็ตก เนี่ยนะฮะก็เป็นปัญหากับ พี่น้องชาวไร่ชาวสวนผลไม้นะครับ ตรงนี้ก็โชคดีนะครับที่ จะเกิดโครงการ ขึ้นมาได้โครงการอันเนื่องมาจากพระดำริคือของแม่ป่าไผ่ ซึ่งแผนงานเนี่ยนะครับก็ จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2566 โดยที่จะของบประมาณในการเปิดโครงการจากสำนักงานประสานงาน อันเนื่องมาจากพระดำรินะครับก่อนนะครับเราจะมาเปิด เคลียร์ที่หัวงาน ทำถนนเข้าไปนะครับ แล้วปี 2567 68 69 70 เนี่ยเราจะดำเนินการก่อสร้างตัวอ่างระบบส่งน้ำฝายที่มีอยู่เดิมนะครับให้แล้วเสร็จ รวมไปเสร็จก็ประมาณ968 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็ ทุกอย่างมีความพร้อมหมดแล้วนะครับพี่น้องประชาชนท่านในอำเภอก็ ให้การสนับสนุนเต็มที่นะครับรอความหวังนี้จากพวกเราชลประทานครับ
พูดถึงแนวทางในการสร้างความมั่นคงในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในส่วนของกรมชลนะคะ ในส่วนที่ชาวบ้านจะต้องได้รับน้ำชาวบ้านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราดูพื้นฐานเดิมของพี่น้องในเขตฮอดนี่นะครับแถวนาคอเรือนะครับ หรือที่ดอยเต่าเราก็จะเห็นว่า แหล่งน้ำนี่จะอาศัยลำน้ำเช่น ลำน้ำจากห้วยแม่ป่าไผ่ลำน้ำธรรมชาติที่มีอยู่เดิมนะครับ ซึ่งหน้าฝนเนี่ย ก็มีน้ำนะครับเพราะฝนมันตกนะครับแต่พอหน้าแล้งเนี่ยพี่น้องยืนยันเลยว่าไม่มีน้ำนะครับ ก็ต้องอาศัยอาจจะมีน้ำบาดาลบ้างน้ำใต้ผิวดิน หรือมีสระเล็กๆที่คอยดูแลในพื้นที่ตนเองได้บ้างนะครับแต่มัน ปริมาณน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นปัญหาทำยังไงจะสร้างความมั่นคงให้ได้นะครับ เราก็จะต้องทำเรื่องของการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของ สแกนพื้นที่ทั้งหมดนะครับว่าในจุดของเนี่ย ของในอุทยานแห่งชาติออบหลวงก็แล้วแต่ในเขตของกรมป่าไม้ในเขตของพื้นที่ชาวบ้านเองนี่นะครับ พอจะ ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ดูในหลายมิตินะครับ ถ้าไปที่ดอยเต่าซึ่งอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะครับห่างกันสักชั่วโมงกว่าเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะทำเป็นฝาย นะครับเป็นฝายชะลอน้ำดักน้ำดักตะกอน แล้วก็กระจายความชุ่มชื้นให้ แล้วก็เราก็จะคุยกับทางคณะกรรมการลุ่มน้ำจังหวัดซึ่งท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะเสนอผ่านทางท่านอำเภอฮอด ท่านอำเภอดอยเต่านะครับ ก็คือทำน้ำบาดาลได้ไหมไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติให้ช่วยกันพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่การแก้ผลกระทบนะครับเราก็เรื่องของป่าไม้นะครับเราให้ความสำคัญนะฮะ เราก็จะปลูกป่าร่วมกับพี่น้องชุมชนแล้วก็ มีการขอร้องกันแล้วว่า ถ้าส่วนราชการมาทำแหล่งน้ำเนี่ยก็อย่าเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าเรารู้อยู่แล้วตรงนี้อาจจะต้องโดนน้ำท่วมนะฮะชาวบ้านนี่เขาเก่ง ก็อย่าเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า ขยายวงกว้างนะครับ ถ้าป่าหายนี่น้ำมันอาจจะเหลือน้อยลงก็ได้นะครับเพราะมันไม่มีความ อุ้มน้ำนะครับอันนี้คือการสร้างความมั่นคงใน หลายๆมิติที่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้รับรู้ด้วยตัวเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็ การทำที่ว่าการมีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าทางแม่ป่าไผ่ทางนาคอเรือเนี่ยเขาต้องการสถานีสูบน้ำด้วย นะครับนี่เราจะเห็นเนี่ยแหล่งน้ำอยู่ข้างหลังเรานี่นะฮะ เราไม่สามารถที่จะ ขุดลอกลงลำเหมืองได้กระจายได้ทั้งหมดนะครับบางที่อาจจะอยู่สูง ไอ้ตัวนี้ต้องทำสถานีสูบ นะครับแล้ว ถ้าเราดูเรามีแดดดีนะครับ ก็เลยคุยกับทางผู้การสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางนะครับว่าอาจจะ พิจารณาให้ก่อนในเบื้องต้นว่าเรามาศึกษาวางโครงการก่อน ว่าเป็นสถานีประเภทไหน ใช้ไฟฟ้าใช้น้ำมันใช้โซลาร์เซลล์ได้ไหมพอไหวไหมนะฮะ ไหวแบบไหนเราก็จะมาบอก ข้อเท็จจริงนะฮะ และถ้าทำได้เหมือนแม่ปลาไผ่เราก็จะเข้าไปพัฒนานี่คือการสร้างความมั่นคงในแต่ละจุดทำอ่างใหญ่ความจุ 20 ล้านทำสถานีสูบนะครับทำถนนหนทางให้พี่น้องได้ขนส่งลำไย ให้มันดีขึ้นนะครับคุณจะว่าชีวิตก็จะดีขึ้นครับ
คือตอนนี้ ได้มายืนอยู่ท่ามกลาง
ครับ <coughs> ผมว่าอยากจะพูดกับ พี่น้องนะครับที่อยู่ที่นาคอเรืออำเภอฮอดเนี่ยซึ่งอยู่ณเวลานี้ท่านนายอำเภอฮอดเป็นประธานนะฮะ แล้วก็ท่าน นายกท่านกำนันท่านผู้นำทุกท่านแล้วก็พี่น้องที่มาเนี่ย สิ่งแรกนี่ให้ท่านไปพิจารณาเรื่องของเวลา นะ ท่านรอเวลามาเนี่ยนะฮะเรื่องน้ำเนี่ยมา หลายชั่วชีวิตนะถ้าผ่าน รุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วแต่นะฮะ35จะ40 ปีอันนี้ นะครับนี่คือเวลานะฮะที่หายไป แทนที่เราจะได้น้ำตั้งแต่ปีเมื่อ30 ปีที่แล้วนะฮะสมมุติเรามาได้เมื่อปี35 40นู่น เพราะฉะนั้น <coughs> โอกาสที่จะ เขาเรียกว่าสูญเสีย คุณภาพชีวิตสูญเสียรายได้มันหายไปนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากบอกพี่น้องว่า วันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของในหลวงรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่10นะครับที่ได้มีพระเมตตานะครับให้โครงการเนี่ย โดยผ่านทางกรมชลประทานเราเนี่ยผ่านจากสำนักงานกปล.ให้ขับเคลื่อน นะครับ ให้สำเร็จนะครับ ปี 270 ได้น้ำได้อ่างแน่นอนของแม่ปลาไผ่นี่ก็ยืนยันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งผมก็อยากให้ท่านนายอำเภอฮอด ท่านพี่น้องที่อยู่ตรงนี้คือคอยเขาเรียกว่าการติดตามประเมินผล นะครับการทำงาน ของพวกเราชลประทานนะติดตามได้เช่น เมื่อกี้ที่โรงเรียนนะครับอาจจะยังไม่มีถังน้ำไม่มีบ่อพักน้ำ อยู่ในแบบเราหรือเปล่าก็เรายังไม่แน่ใจนะฮะ หรือ อาจจะมีวัดอะไรนี่มีสำนักสงฆ์อาจจะขอใช้น้ำนะครับท่อมาถึงหรือยังอะไรนี่นะฮะพี่ ท่านผู้นำต้องคอยติดตาม นะครับในแบบคุยกับทางผู้การก่อสร้างก็ดูว่า มันมีในระบบหรือยังนะครับถนนที่ขอไว้เนี่ยนะครับไปทางไหน นะครับอาจจะต้องคุยกับทางกรมอุทยานนิดนึงกรมป่าไม้ด้วยหรือเปล่าให้เขาได้ประสาน นะครับอันนี้คือการติดตามประเมินผลนะครับ จน ฝายเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับซ่อมหรือยัง นะครับ รอบเวรการส่งน้ำเนี่ย ต้องมีกลุ่มผู้ใช้น้ำ มีประธานกลุ่มเนาะ มีพ่ออะไรพ่อเมืองแม่หลวงอะไรที่เขาเรียกเนี่ยแบ่งน้ำเนี่ยนะต้องแบ่งน้ำกันแต่แรกเลยไม่ใช่มีน้ำแล้วแย่งกันอ่ะ มันก็จะเป็นปัญหาอีกนะครับอันนี้ก็คือการสร้างความแข็งของกลุ่มผู้ใช้น้ำให้เขาค่อยๆเรียนรู้ จนมีน้ำสมบูรณ์ก็เขาก็แข็งแรง วันนั้นอาจจะมีกองทุนสำหรับ ที่สถานีสูบน้ำบ้านไผ่อาจจะต้องมีค่า กระแสไฟฟ้าค่าปั๊มน้ำมันค่าซ่อมเครื่องอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าเขาแข็งแรงแต่แรกเนี่ยผมมั่นใจเขาแข็งแรงแล้วแหละ นะครับ ตรงเนี้ยก็ทำให้การบริหารจัดการของทางท้องที่เนี่ยมันก็สบาย และท้ายสุดโครงการนั้นเนื่องมาจากผลิตนี้เราจะดูแลอยู่ในความดูแลของกรมชลประทานตลอดไป นะครับหมายความว่า โอเคแหละเราให้กลุ่มผู้ใช้น้ำตอนนี้ดูแลแต่ตัวอ่างตัวระบบต่างๆเนี่ย เราก็ดูแล้วว่าบางทีเกินศักยภาพนะครับก็กรมชลประทานก็จะต้องเข้ามาติดตาม คอยอำนวยความสะดวกคอยแก้ปัญหาให้เป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้มันโครงการมันยั่งยืนตลอดไปครับ